โตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ที่ยังคงสืบทอดตำนานแห่งความเชื่อถือได้ ความประหยัดและนวัตกรรมมาอย่างยาวนานโคโรล่าถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่มียอดขายสูงที่สุดทั่วโลก และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านการออกแบบ สมรรถนะและเทคโนโลยีทำให้เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในกลุ่มรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัด ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโคโรล่าหรือผู้ที่มองหารถสำหรับใช้ประจำวันรุ่นใหม่นี้สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการ ด้วยความมุ่งมั่นของโตโยต้าต่อคุณภาพและความประณีตในการผลิต โคโรล่า สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ภายนอกใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรายิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมรูปทรงเตี้ยและกว้างมากขึ้น และไฟหน้าไฟท้ายแบบเลดที่ออกแบบใหม่ช่วยเสริมความโดดเด่นบนท้องถนนโดยยังคงความใช้งานได้จริง มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยรวมถึงรุ่นไฮบริดที่ประหยัดพลังงาน รุ่น SE ที่ให้ความสปอร์ตและรุ่น XLE ที่มีอุปกรณ์ครบครันเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ทุกกลุ่มตั้งแต่มือใหม่ทำงาน ครอบครัวขนาดเล็กไปจนถึงผู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารของโคโรล่าใหม่นี้มีความรู้สึกหรูหราทันสมัย ด้วยวัสดุแบบ soft touch การจัดวางที่เข้าใจง่ายและฟีเจอร์มาตรฐานที่น่าประทับใจ ระบบ Infotainment อัปเกรดใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางผ่านคลาวด์โตโยต้ายังได้เพิ่มฉนวนกันเสียงเพื่อห้องโดยสารที่เงียบขึ้น รวมถึงเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสบายมากขึ้นในการขับขี่ระยะไกล โดยผู้โดยสารตอนหลังก็ยังได้พื้นที่วางขาที่มากกว่ารุ่นก่อนทำให้โคโรล่าใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน ด้านเครื่องยนต์โคโรล่า สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกให้หลากหลายเริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้ทั้งกำลังและความประหยัดในระดับที่ดี สำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความแรงและความประหยัดสามารถเลือกใช้รุ่นไฮบริดที่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมโดยไม่ลดทอนความสนุกในการขับขี่ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ช่วยให้เร่งความเร็วได้อย่างนุ่มนวลและให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ผ่อนคลายในเมืองหรือบนทางหลวง เรื่องความปลอดภัยโคโรล่า สองพันยี่สิบหก ติดตั้งชุดเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยอ่านป้ายจราจรระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารทุกคน นอกจากนี้ยังมีการเสริมโครงสร้างตัวถังให้แข็งแรงยิ่งขึ้นเพื่อรองรับแรงกระแทกและเพิ่มเสถียรภาพของรถ โตโยต้ายังเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกที่ตอบโจทย์การใช้งานประจำวัน เช่นระบบกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ท เครื่องปรับอากาศอัตโนมัติกล้องมองหลังระบบเตือนจุดอับสายตาและเซ็นเซอร์ช่วยจอดขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกรุ่นสูงกว่ายังมาพร้อมอุปกรณ์พรีเมียมอย่างเช่นหลังคาซันรูฟระบบเสียงระดับพรีเมียมแท่นชาร์จไร้สายและเบาะหนังสังเคราะห์พร้อมตะเข็บตัดสีที่ช่วยเพิ่มความหรูหราในการขับขี่ โคโรล่า สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นตัวเลือกที่ไว้วางใจได้ คุ้มค่าและดูดีในตลาดที่มีการแข่งขันสูง และยังเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ทำให้โตโยต้าโดดเด่น คุณภาพความทนทานและความอุ่นใจในการเป็นเจ้าของ ด้วยเทคโนโลยีใหม่และรูปลักษณ์ที่ปรับโฉม โคโรล่ารุ่นนี้เหมาะทั้งกับผู้ซื้อรถใหม่และแฟนเก่าที่ต้องการรถซีดานที่ประหยัดน้ำมัน ปลอดภัยและทันสมัยในราคาที่จับต้องได้ หากคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่ทนทาน ดูแลง่ายขับสนุกและอัดแน่นด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะ โคโรล่า สองพันยี่สิบหก คือรถที่ควรค่าแก่การพิจารณาอย่าลืมกดติดตาม JDM Auto Review เพื่ออัปเดตรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด สเปคและความเห็นเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อรถได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไป